สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องดูเพลินสบายๆนะครับ ในคลิปนี้ก็เช่นเคยครับ ก็จะได้นำสาระความรู้มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาถามพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับผมว่าใครนะครับที่มีเหรียญย่อยนะครับผม ก็เป็นเหรียญ 25 สตางค์นะครับ หรือว่าเหรียญ 50 สตางค์นะครับผม ที่นะครับผมเก็บไว้เยอะนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้ใช้นะครับผมในการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับ เพราะว่าส่วนมากก็ได้ทอนมาแล้วก็ไม่ค่อยจะได้ใช้ในการซื้อของนะครับ หรือว่านะครับผมถ้าจะประกาศขายให้กับนักสะสม หรือว่าใครนะครับ ก็ยังไม่มีใครที่จะรับซื้อนะครับผมเพราะว่าเป็นเหรียญที่หาง่ายนะครับผมแล้วก็เป็นเหรียญที่ยังถือว่าใหม่อยู่นะครับผม ก็ยังสามารถได้พบเจอแล้วก็สามารถได้ทอนนะครับผม จากการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วส่วนมากนะครับผมก็ได้รับเงินทอนมาแล้วนะครับผมก็เก็บไว้เก็บไว้นะครับผม บางคนบางท่านอาจจะมีเยอะเลยนะครับผมในกระปุกออมสินนะครับผมแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับผม ก็เก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้นะครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดการรับชมในคลิปใหม่ๆ ก็ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาให้ความรู้อีกความรู้หนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นประสบการณ์จากผมเองนะครับ ที่เคยทำมานะครับผมสำหรับเหรียญย่อยนะครับผมเหรียญสตางค์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเหรียญ25 สตางค์หรือว่าเหรียญ50 สตางค์นะครับผมซึ่งนะครับผมก็ได้ทอนมาเยอะนะครับผมก็เก็บไว้เก็บไว้นะครับผมจนเยอะนะครับผม แล้วทีนี้ผมทำแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกนะครับผมเผื่อทุกท่านอาจจะนำไปใช้ได้นะครับผมก็สามารถนำไปแลกได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเหรียญบาท 5 บาท 10 บาท หรือว่าเป็นแบงก์ก็ได้นะครับผมก็แล้วแต่เราจะแลกมานะครับผม แล้วนำไปแลกที่ไหนนะครับผม ก็เราสามารถนะครับผมนำไปแลกได้ตามร้านสะดวกซื้อได้นะครับผมที่มีหน่วยสินค้าเป็นสตางค์นะครับผมก็เพราะว่าร้านค้าสะดวกซื้อนะครับผมลักษณะที่มีสินค้าเป็นหน่วยสตางค์นะครับผมก็ส่วนมากก็จะมีเหรียญนะครับผมสตางค์นะครับผมไว้ทอนให้ลูกค้านะครับ แต่วิธีการที่เราจะนำไปแลกนะครับผมก็เราก็แพ็คให้สวยๆนะครับผมแพ็คให้เรียบร้อยนะครับผมก็อาจจะหาถุงพลาสติกเล็กๆนะครับผมอาจจะมาแพ็คไว้นะครับผมถุงละ10 เหรียญนะครับผมเพื่อสะดวกในการนับนะครับผม เพราะว่าเวลาเรานำไปแลกนะครับ ผมก็ให้พนักงานในร้านนะครับ ผมสะดวกในการนับนะครับ ผม แล้วก็ไปขอแลกได้นะครับ ผมตามร้านสะดวกซื้อนะครับ แต่ต้องทำแบบที่ผมบอกนะครับ ผมก็แล้วก็แพ็คให้ง่ายเรียบร้อยดีนะครับ ผมง่ายในการนับนะครับ ผมไม่ใช่ว่าเราจะนำรวมกันแล้วนำไปแลกนะครับ ผมก็จะทำให้ไม่สะดวกในการที่จะแลกเท่าไหร่นะครับ ผมแล้วก็หาจังหวะที่ในร้านนะครับ ผมลูกค้าบางตาหน่อยนะครับ ผมเพื่อสะดวกในการแลกนะครับ ผมเพื่อจะไม่เป็นการรบกวนทางร้านนะครับ ผมไม่ใช่ว่าลูกค้าเต็มเคาน์เตอร์อยู่แล้วเรานำไปขอแลกนะครับ ผมก็ดูไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ ต้องหาจังหวะลูกค้าบางตานะครับ ผมแล้วก็แพ็คให้เรียบร้อยนะครับ ผมแบบที่ผมว่านะครับ ผมซึ่งผมก็ทำเป็นประจำนะครับ ผมซึ่งก็ไปขอแลกได้นะครับ ผมก็เราจะแลกเป็นเหรียญบาทก็ได้นะครับ ผม5 บาท 10 บาทนะครับ ผมหรือจะเป็นธนบัตรก็ได้นะครับ ผมถ้าท่านมีเยอะนะครับ ผมบางท่านอาจจะมีเป็นพันเหรียญนะครับ ผมแล้วก็สามารถแลกเป็นธนบัตรได้นะครับ ผมถ้าเหรียญเรายังอยู่ในสภาพที่ไม่เก่ามากนะครับ ผมก็สามารถแลกได้นะครับ ผมตามร้านสะดวกซื้อนะครับ ผมที่มีหน่วยสินค้าเป็นสตางค์นะครับ ผมเพราะว่าทางร้านนะครับ ผมก็ต้องการเหรียญสตางค์นะครับ ผมไว้ทอนให้กับลูกค้าเหมือนกันนะครับ ผมเดี๋ยวเราต้องแพ็คให้เรียบร้อยนะครับ ผมเวลาจะนำไปขอแลกนะครับ